สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำน้ำส้มซ่ากันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปสอยส้มกันก่อนเลยนะคะ ส้มซ่าของเรานะคะปลูกมาทั้งหมดประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ แต่เพิ่งจะมีลูกลูกได้ประมาณ สองสาม ปีหลังนี้เองค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นการปลูกจากเมล็ดนะคะ ก็เลยแบบว่าออกลูกได้ช้าค่ะ แต่ว่าพอเขาออกลูกนะคะ ก็ออกลูกเยอะเหมือนกันค่ะ ต้นเล็กนะคะ ต้นไม่ใหญ่มาก วันนี้เราก็ใส่ส้มซ่าไปเลยค่ะ จะทำส้มซ่าน้ำผึ้งค่ะ ดูลูกใหญ่นะคะ เราต้องเอาลูกที่มันแบบคูขาคูขาแล้วก็โตเต็มที่นะคะ เขาจะได้ไม่ขมมาก อันนี้ก็มะนาวนะคะ มะนาวจากต้นหลังบ้านเหมือนกันค่ะ เราทำไว้สามอย่างด้วยกันคือดองน้ำปลา ดองหวาน แล้วก็ดองเค็มค่ะ ตากแดดไว้นะคะ นี่ดูต้นมะนาวของเรานะคะ ต้นมะนาวของเราแบบว่าเยอะมากนะคะ กินไม่หมดเลยค่ะ ต้องไปแบ่งเพื่อนบ้านแล้วก็คนที่รู้จักนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ส้มซ่ามาแล้วค่ะ สองลูกด้วยกัน เดี๋ยวเราก็จะมาผ่านะคะ แล้วก็มีเครื่องนะคะ ทุ่นแรงนั่นก็คือเครื่องคั้นน้ำมะนาวนะคะ สามารถคั้นน้ำผลไม้ได้หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาคั้นส้มซ่ากันค่ะ ครั้งที่แล้วเราคั้นมะนาวไปแล้วนะคะ แล้วก็ประกอบแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นการชาร์จไฟแล้วก็ใช้แบตนะคะ ไม่ต้องมีสายไฟให้ยุ่งยากเลยค่ะ หลังจากใส่ตัวนี้ไปแล้วเราก็จะใส่ตัวคั้นนะคะ ลงไป แล้วก็ปิดฝา อ่า ให้ลงล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา จึ๊ด โอเค ก็มาการผ่าส้มซ่ากันเลยค่ะทุกคน ส้มซ่าเขาก็จะมีเมล็ดอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่ต้องเอาเมล็ดออกนะคะ เครื่องคั้นน้ำตัวนี้เขาสามารถคั้นได้ทั้งเมล็ดเลยค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ผลส้มซ่าสดๆนะคะ ส้มซ่านี่มีที่จังหวัดอุทัยนะคะ เป็นของดีของจังหวัดอุทัยค่ะ ใครอยากทานน้ำส้มซ่าก็มาที่จังหวัดอุทัยได้ค่ะ อันนี้เป็นส้มซ่าที่มาจากต้นสดๆเลยนะคะ เราก็มาจะทำการคั้นค่ะ เปิดฝาก่อนนะคะ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกค่ะ จะเปิดยากนิดนึง หลังจากเปิดฝาได้แล้ว เราก็นำส้มซ่านะคะ คว่ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวส้มซ่าเขาจะตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นฝาอาจจะไม่ลงล็อก เราก็ต้องใช้มือกดไว้ค่ะ แล้วก็กดตัวเปิดสองครั้งนะคะ เขาก็จะหมุนแบบนี้ค่ะ อาจจะต้องกดไว้นิดนึงนะคะ เขาจะหมุนไปทางขวา แล้วก็มาหมุนทางซ้ายนะคะ แล้วก็หมุนทางขวาอีกรอบนึงค่ะ เป็นสามรอบด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็จะได้น้ำนะคะ ส้มซ่าออกมาเลยค่ะนี่นะคะ เกลี้ยงหมดเลยค่ะ ดีกว่าเราบีบเองอีกนะคะ ตัวมะนาวก็จะเกลี้ยงแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำการกดเหมือนเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ตัวน้ำตรงกลางนะคะ ที่ออกมามันก็จะแบบเยอะนะคะ แล้วเขาก็กรองเม็ดนะคะ ไม่ให้เม็ดลงมาด้วย สองลูกก็จะได้ประมาณครึ่งแก้ว แก้วน้ำเราเลยค่ะ ตัวส้มซ่าเขาก็จะมีน้ำเยอะกว่ามะนาวนะคะ เพราะฉะนั้นสองลูกนี้ก็แบบได้ครึ่งแก้วเลยดูนะคะ ว่ามันแบบเกลี้ยงมากเลยค่ะ ถ้าเราคั้นเองผิวมันก็จะออกมาขมด้วยนะคะ แต่อันนี้เราไม่มีกลิ่นขมของเอ่อผิวเลยค่ะหลังจากคั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดตัวเปิดตัวนี้เลยค่ะ น้ำส้มซ่าเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตะแคงนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาออกมาได้หมดค่ะ แล้วก็ตัวกรองนะคะ ก็จะกรองเมล็ดออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถอดออกไปล้างง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราได้น้ำคั้นส้มซ่ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่เกลือปลายช้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ สามสิบซีซีค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำแข็งมาใส่ค่ะ รสหอมหวานชื่นใจนะคะ สูตรน้ำส้มซ่า น้ำผึ้งค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำตามดูกันค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน